สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ ล่าสุดกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า การเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 นั้น จะจ่ายเป็นรอบๆนะคะ ตามที่ครม.เคาะมาตรการเยียวยาพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ พื้นที่สีแดงเข้มก็จะอยู่ในกลุ่ม 10 จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่ กทม นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาค่ะ และที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะได้แก่ 3 จังหวัด แล้วก็ 16 จังหวัดที่เพิ่มเติมมาทีหลัง มาตรการ มาตรา 39 ในกลุ่ม 10 จังหวัด และ 3 จังหวัดนี่ค่ะ จะโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะคะ ส่วนมาตรา 40 นั้นในกลุ่ม 10 จังหวัดและ 3 จังหวัด จะโอนเงินเยียวยาเข้าพร้อมเพย์ในวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 26 สิงหาคม ติดต่อกันเป็นเวลา 3 วันนะคะ และสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่ม 3 จังหวัดและ 16 จังหวัดนะคะ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพิ่มได้ และจ่ายเงินภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะคะ เพื่อมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปเช็คสถานะ และก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ก็ลองไปสมัครกันดูได้ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ จ่ายเงินภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ คนไหนที่ยังไม่สมัครมาตรา 40 นะคะ ก็อย่าลืมลองไปสมัครกันได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ